แม่เพชนี่ทนายที่พี่หามาให้สวัสดีครับคุณชดา,าเพชรขอบคุณนะคะพี่แม่นี่ถึงขนาดมาด้วยตัวเองเลยเหรอครับกุลาเมธต่อไปเนี่ยถ้าจะสอบสวนอะไรเนี่ยต่อทนายได้เลยนะครับไม่เห็นต้องเสียเวลาจ้างทนายเลยนะคะพัด มาทำอะไรว and <AND ่าไงจ๊ะอยากกินอะไรจะได้สั่งให้ก่อนปากดีนะใช่ไหมโอ๊ยไม่กินใจเเกยดยหยุดหยุดหยุดพอ แม่แม่มาคุยให้รู้เรื่องก่อนแม่โอ๊ยแม่กล้าตกพดเหรอมากกว่าน,นี้ฉันก็ทำได้ถ้ามาหาเรื่องเพจก่อนทำไมพัดคบกับแม่ก่อนทุกคนนะก่อนนางพรก่อนนางเพชรักก้กี่ปีตัวน,นางพรมันตายไปแล้วอะ่ะพัดยังต้องมาต่อเข้าคิวรอมาอีกเหรอ,อฉันบอกเธอตั้งกี่ครั้งแล้ว ผู้หญิงที่ฉันจะแต่งงานด้วยต้องมีเงินมีทรัพย์สินที่จะต่อยอดธุรกิจฉันได้เธอมีอะไรเอาไว้ซับน้ำตานะคะพี่พัทได้ยินเต็มสองหูแล้วนะคะว่าผู้ชายเขาไม่เอามึงจะเอาอีกใช่ไหมคะอีเพ็รเอ้เรื่องอะไรไปเถอะเพ็ด ได้ไปดูแลแม่ต่อไปอถ้าจริงเธอไม่เคยผูกพัน